นี่พ่อแม่ทำไง
โกรธด่าตีเตียนหรือตี
บุหรี่อยู่ในมือ พอตีปุ๊บเอาบุหรี่ทิ้งแน่นอน
อืมสูบให้จับได้ก็จะโดนตี
วิธีแก้ทำไง ก็ไม่ต้องให้จับได้ สวัสดีครับคุณเกิดสวัสดีครับโอเคนี่ต้อนรับเข้าสู่SukPSY
ครับนะครับผม
Podcast นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเรื่องของแม่แม่ลูกๆ
อ่าครับ
น่าจะเคยมีปัญหากันบ้าง พวกเราเนี่ยยังไม่เป็นพ่อแม่ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าคนเป็นพ่อแม่เคยไหม
อืม
ถ้าเกิดวันหนึ่งรู้ว่าลูกเราไปทำอะไรไม่ดี อย่างเช่น รู้ว่าลูกสูบบุหรี่
อันนี้เรามายกตัวอย่างของการที่ว่าเจอว่าสูบบุหรี่อาจจะเป็นบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้ตรงนี้ก็เป็นปัญหากันอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ บุหรี่ไฟฟ้าก็ได้ เยอะที่นิยมในวัยรุ่นเลยแหละ
แล้วมาตอบในฐานะที่เราเป็นนักจิตวิทยาพัฒนาการแล้วกันถ้าเกิดว่าปกติที่เราเจอเวลาพ่อแม่ไปเจอลูกว่าเฮ้ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้กลิ่นได้กลิ่นบุหรี่จากตัวปุ๊บ
ครับ ครับ อืม นี่พ่อแม่ทำไง
โกรธด่า
อืม
ตีเตียนหรือตี
อืม มันก็คือการเหมือนการลงโทษเขาเนาะ ทีนี้การที่เราปกติเราทำการลงโทษไป มันหยุดพฤติกรรมได้ไหม หยุดได้ แต่ว่าสิ่งที่จะได้กลับมามันใช่วิธีการแก้ปัญหาหรือเปล่า
เพราะการลงโทษอ่ะมันได้ผลตรงนั้นอ่ะเห็นเลยปุ๊บหยุดทันทีแต่มันเป็นระยะสั้น
อืม มันได้ก็ได้แค่ตอนนั้นน่ะ
เออ
บุหรี่อยู่ในมือ พอตีปุ๊บ เอาบุหรี่ทิ้งแน่นอน
อืม
แต่มันก็ได้หยุดแค่นั้น แล้วคุณรู้ได้ไงว่าหลังจากพ้นสายตาคุณไปเขาจะไม่ไปดูดต่อ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ใช่
ฉันสูบบุหรี่โดนด่าโดนตีโดนลงโทษ
อืม ลูกก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วว่า ถ้าสูบบุหรี่ให้เห็น
ให้เห็นใช่
อ่า ให้เห็น อ่า ก็จะเท่ากับว่าจะโดนตี จะโดนทำโทษ
สูบ สูบให้จับได้ก็จะโดนตีโดนทำโทษ
วิธีแก้ทำไง ก็ไม่ต้องให้จับได้
ใช่ก็จะแอบแล้วพ่อแม่ก็จะยิ่งกังวลหนักกว่าเดิม
อ่า ใช่
ว่าเฮ้ยลูกยังสูบอยู่ไหมแล้วทำไงอาจจะบางคนค้นในห้องไหมหรือในกระเป๋าไหมทีนี้บานปลาย
อืม เหมือนกับว่าไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเขายิ่งวัยรุ่นเนี่ยเขาอยากได้ความเป็นส่วนตัวเยอะๆ
ใช่
เราก็เท่ากับว่าความสัมพันธ์ในบ้านก็จะแย่ลงไปเรื่อย
อืมแล้วสาเหตุอะไรล่ะที่ทำให้วัยรุ่นอ่ะเขาไปใช้บุหรี่กัน
ๆ บางคนอ่ะพ่อแม่โดยทั่วไปอาจจะคิดว่าไปเจอเพื่อนไม่ดี เพื่อนพาสูบ อันเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิก ถ้าเพื่อนสูบก็อยากสูบบ้างใช่
อืม
แต่เคยคิดไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงจะต้องไปคบเพื่อนกลุ่มนี้
แล้วก็การที่เขาสูบอะบางทีก็อาจจะเป็นเพราะค่านิยมไหมล่ะหรือเขาแค่อยากลองหรือเปล่า
อืม อืม
เออดังนั้นเวลาเราไปเจอปุ๊บอะตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งโกรธเนาะ
อ่า อันนี้คือสิ่งที่ควรทำ
เออ ใช่ใช่ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งโกรธแล้วก็เราไปหาข้อมูลก่อนบางครั้งเราเองก็ยังไม่รู้เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่สูบบุหรี่เราก็ไม่รู้ว่า
อือฮึ
ผลกระทบมันคืออะไรเขาสูบเพราะอะไรสูบแล้วได้อะไรบ้างจริงๆมันอาจจะมีเรื่องของการสูบบุหรี่อะมันช่วยเราคลายเครียด
ครับ
หรือลูกของเรากำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่ไหม
อ่า ในความเป็นเด็กคนนึงอ่ะ เขาไม่รู้หรอกบุหรี่มันให้โทษอะไรบ้าง แต่เห็นว่าเพื่อนสูบกันนะ เพื่อนสูบกันแล้ว เอ้ย เพื่อนอารมณ์ดี เพื่อน happy ตัวเองอยาก happy บ้างทำไงอ่ะ
อืม
ขอลองบ้างได้ไหม บางคนอาจจะแค่เพิ่งลองครั้งแรกแต่โดนพ่อจับได้เลย โดนทำโทษนั้นเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้
อืม ดังนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำเป็นเรื่องที่สอง นอกจากเราตั้งสติใจเย็นแล้วหาข้อมูลแล้ว
อือฮึ
ลองเปิดใจรับฟังครับ
อา ถามเขาก่อน
อา ถามก่อนว่าสูบบุหรี่เหรอ เพราะอะไรถึงสูบเออ
อืม
มาช่วยกันคุยกันดูว่าสาเหตุจากอะไร บางครั้ง อ๋อ หนูแค่ลองครั้งเดียว
อืม
เลิกแล้วก็แต่ว่าก็เสียดายก็เลยวางเก็บไว้ เออ
อืม
แค่นั้นไหมอืม
ประมาณนั้น คืออย่างน้อยมันให้ผลดีมากกว่าการที่เราจะไปทำโทษเขาเลยอย่างน้อยถ้ามีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักให้เราเห็น
ใช่
เราถามเขาก่อนว่าเขาทำพฤติกรรมตรงเนี้ยเพราะอะไร
อืม ไม่งั้นถ้าเราไปจู่โจมเลย
มันก็อืม
มันจะทำให้สูญเสียความสัมพันธ์ไปได้
ใน ในความเป็นวัยรุ่นเนาะ เขาอยากได้การยอมรับอยู่แล้วอะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขากำลังทดลองอะไรบางอย่าง เขากำลังอยากรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงอะ แล้วคุณไปแสดงอาการว่าคุณไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นตั้งแต่แรก ทำไงอะ เขาอยากลองบุหรี่ คุณไปตีมือเขาไปหยุดพฤติกรรมเขา ใช่ เรารู้ว่าเขาไม่ได้อยากจะโดนทำโทษหรอก
อืม
คุณก็เลยไปหยุดพฤติกรรม แต่ปัญหาคือเท่ากับคุณไม่ยอมรับเขาหรือเปล่า
ชวนคุยกันได้ว่าเพราะอะไรล่ะถึงใช้ แล้วก็แบบมันดียังไง
อืม
รู้ถึงข้อเสียมันหรือยัง
อาถาม
มาชวนคุยกัน จริงๆแล้วพอได้บางครั้งมันไม่ได้เขียนข้างฉลากที่ชัดเจนเนาะ บุหรี่ไฟฟ้าเงี้ย
ใช่
ก็ไม่เขียนว่ามันส่งผลต่อสมองไหม ส่งผลต่อปอดไหมอย่างไร
อืม อืม
บางครั้งเด็กไม่รู้ ถ้าเขารู้เขาจะหยุดก็ได้
อ่า บุหรี่ บุหรี่ทั่วไปมันมีรูปมะเร็ง รูปอะไรให้เห็นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพอเป็นบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้
อืม
แพ็กเกจจิง แบบชวนซื้อเหลือเกิน
อ่า เติมหน่อย มันก็อาจจะคล้ายขนมด้วยไง ทั้งหวานทั้งหอมถูกไหมอ่า
เออ ประมาณนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่ติดไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเกินมือนะ ถ้าเกิดว่าลูกติดไปแล้วที่จะพูดคุยกันก็หาผู้เชี่ยวชาญได้
อืม ครับ มันมี
อ่า
มันมีวิธีการของมันอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่า
ใช่
อ่า มีอาการติดจริง ๆ เราก็ต้องใช้วิธีการ
อืม
ที่ถูกต้องในการที่จะบำบัดรับมือ
แต่ว่าคำแนะนำเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้มันก็มี ชวนคุยกันถึงสาเหตุว่าแล้วปกติใช้บ่อยแค่ไหน ใช้ยังไงบ้างอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ
อืม
บางครั้งใช้ตอนเข้าห้องน้ำ
ครับ
หลังกินข้าวเสร็จ
อืม
ดูหนัง ดูละคร อ่า มันเพลิน ลองหากิจกรรมอื่นมาทำแทนไหม ลูกอมไหม กินขนมขบเคี้ยวแทนไหม หรือว่าหาอะไรที่มันทดแทนกันได้ กิจกรรมมาใช้ทำแทนที่เราจะไม่นึกถึงบุหรี่
อ่า แล้วในกรณีที่ลูกไม่รู้จะเลิกยังไงแล้วนะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ยังไม่ได้ติด
อ่า
แต่เขายังแบบก้ำ ๆ กึ่ง ๆ อยู่อะ ผมก็ อะ แนะนำว่าลองค่อย ๆ ถามเขาก่อนว่า เออ รู้หรือยังว่าใช้แล้วมันดียังไง แล้วรู้หรือยังว่าถ้าใช้แล้วมันต้องแลกกับอะไรบ้าง
ใช่
ให้เขารับรู้ก่อนว่าผลดีผลเสียเป็นยังไง แล้วให้เขาเวตน้ำหนักเอง
อืม อา
ให้เขารับรู้ด้วยตัวของเขาเอง แล้วเขาจะเลือกเองว่าเขาจะไปต่อหรือหยุดแค่นี้
อืม พอมาถึงขั้นตอนเลือก
อืม
มันก็จะมีขั้นตอนอีกว่า เลือกปุ๊บ มันไม่ได้เลิกได้ทันทีนะเออของพวกนี้
อาใช่ ใช่ ๆ
ดังนั้นความเข้าใจสำคัญมาก คุณต้องเข้าใจว่ามันไม่สามารถเลิกได้ทันที เราลงโทษไม่ได้เห็นไหม ลงโทษจะต่อต้าน
อืม
มีสิ่งตรงข้ามที่เราทำได้ คำชม
อืม
เราไม่ได้ไปชมว่า เฮ้ย ดูบุหรี่เก่งจังเลย
สูบบุหรี่ดีจังเลยเฮ้ย ไม่ได้ ๆ <chuckles>
อ่า ไม่ใช่แต่เราชมว่า เฮ้ย เก่งมากเลยนะที่เราตัดสินใจว่าอยากจะเลิก
อืม
เฮ้ย นี่แม่เห็นว่าเราไม่สูบมา สองสาม วันแล้วนะ เก่งมากเลยนะ
อืม
อืม
หาข้อดีในข้อเสียเนาะ
ใช่
อย่างสมมุติมันมีข้อดีเล็ก ๆ เงี้ย คุณก็แค่ชมข้อดีนั้นไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เดี๋ยวให้ข้อดีมันเริ่มโตขึ้น แล้วมันจะกลบข้อเสียลงไปเอง
อืมเดี๋ยวถ้าเลิกได้นะ
ได้มอไซค์สักคันหนึ่ง
เดี๋ยว ให้ค่าขนมเพิ่มนะ
อ่า
เออ หรือว่าซื้อของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆให้นะ อืม แต่ก็ต้องควบคู่ไปกับกระบวนการอื่นๆเนาะ
ครับ
ถ้าเราใช้รางวัลล่ออย่างเดียว อาจจะเกิดพฤติกรรมอื่นที่ไม่ดีตามมาได้ อันนี้ควรระวัง
ควรระวังนิดนึง
แต่เป็นวิธีที่ดีมากอ่า
ใช่
มีรางวัลมาล่อแล้ว แล้วก็คอย support
ครับ
แล้วก็เชื่อใจในตัวเขา
อืม
อืม และบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วแอบสูบนิดนึง แต่เขายังไม่กล้าบอกคุณแต่คุณรู้ว่าเขาแอบสูบแล้วนะ
อืม อืม
แต่คุณก็ต้องเชื่อใจเขา
อ่าเชื่อ
อ่า
เชื่อใจว่าลูกของเราอ่ะเลิกได้แน่นอน
อ่า คอย support แทนแล้วกัน
อืม
ให้กำลังใจคอยมาถามไถ่อย่างสม่ำเสมอ เป็นไงบ้างแล้วตอนนี้
อืม
ถ้าเขารู้สึกว่าโอเคอยากสารภาพ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ เออ แอบไปใช้มาครั้งนึงนะแต่ว่าก็อยากจะเลิก
อืม
แต่พอดีตอนนั้นมันไม่ไหว หรือว่าต่อให้เราจับได้แต่เขาไม่บอก เราก็ต้องเชื่อใจเขา
อืม
ไม่ใช่ว่า ถ้าเกิดว่าเราไปค้นกระเป๋าเลยค้นห้องเลย
อ่า
มันจะรู้สึกว่าสูญเสียความไว้ใจละ
เออเพราะ
เออแม่ไม่ไว้ใจฉัน พ่อไม่ไว้ใจฉัน
เพราะงั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ย คือเราให้ความสำคัญกับความไว้ใจซึ่งกันและกัน
อืม
ให้เราอยู่ในฐานะเพื่อนคู่คิดของลูกวัยรุ่นของเราให้ได้ก่อน
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเพื่อนคู่คิดให้เขาได้ เขามีเรื่องอะไรเขาจะบอก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันเราเป็นให้เขาไม่ได้ เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาไม่ได้ มีเรื่องอะไรเขาบอกเราไหม ไม่ เขาไปเจอเพื่อน ไปเจอใครที่เขาไว้ใจมากกว่าเราอย่างเงี้ย
อืม
เราคงไม่อยากเป็นพ่อแม่ที่ลูกไม่ไว้ใจเนาะ
อ่า ใช่
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พวกเรามีให้เวลาที่ต้องประสบปัญหากับการสูบบุหรี่ในวัยรุ่นเนาะ
ก็เป็นพวก อ่า
เป็นในฐานะพ่อแม่หรือว่าวัยรุ่นเองก็ตามนะ ใจเขาใจเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากรู้อยากลองคุณก็ลองได้ แต่ถ้าลองแล้วรับผิดชอบตัวเองนะ ติดหรือไม่ติดอันนี้ดูตัวเองนะครับ ช่วยไม่ได้นะ อ่า ส่วนพ่อแม่ถ้าเกิดว่าต้องการสิ่งที่ อ่า เจาะลึกมากกว่านั้นก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไลน์ โอ เอ สามารถคลิกเข้ามาเพื่อปรึกษากับพวกเราได้นะครับ มีเทคนิคอะไรเรามาแบ่งปันกัน หรือใครมีเทคนิคอื่นๆ ในฐานะพ่อแม่หรือว่าในฐานะผู้ปกครองเนาะ มีเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถช่วยลูกของคุณให้ห่างไกลกับสารเสพติดเหล่านี้ได้ ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ลืมมองเลยแล้วนั่งนั่งตรงกันนะ ไว้คลิปหน้าแล้วกัน